บันดาลใจ เรามาต่อจากแรงบันดาลใจซึ่งเรามีพูดหลายๆแง่มุมในเรื่องของการฟังนะคะตอนนี้ก็จะมาต่อเพิ่มเติมในบางจุดซึ่ง มีอาจารย์พี่ตุ้ยแล้วก็คุณครูเจี๊ยบได้ช่วยตกผลึกในเรื่องการฟังเรื่องการควบคุมอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญว่าเราจะเอาตามเทคนิคอะไรบ้างที่จะเข้ามาจัดการในเรื่องของ ยิ่งในเรื่องของการฟังแต่ตอนนี้จะมาพูดในเรื่องข้อของการใช้อารมณ์นะคะว่าเราจะมีเทคนิคยังไงที่จะทำให้เราสามารถห้อยแขวนได้เรามีเทคนิคยังไงที่ไม่ให้อะมิกดาลาของเราเกิดขึ้นหรือเราจะมีเทคนิคอย่างไรที่จะทำให้รู้สึกว่าเราเริ่มมาอยู่กับตัวเรามากขึ้นแล้วเราเข้าใจสภาวะต่างๆมากขึ้นเพราะว่าในสภาวะการต่างๆไม่ว่าอะไรก็ตามมันจะมีเขาเรียกว่าการเกิดหรือสิ่งตัวกระตุ้นหรือตัวเราขึ้นมามากมายที่จะทำให้เขาเรียกว่าเรามีการกระตุ้นทำให้เขาเรียกว่าบางอย่างเขาเรียกว่าสาววัยรุ่นเรียกว่าหัวร้อนนะคะเกิดขึ้นมาตรงนี้นะคะวันนี้ก็เลยจะมา เพิ่มเติมในสามเทคนิคของการจัดการอารมณ์ของเราว่าเราจะจัดการยังไงกับอารมณ์ของเราดีถ้า เรารู้ว่า มันอยู่ในสถานการณ์ที่อะมิกดาลาเรากำลังไฮแจ็คเราแล้วล่ะอะมิกดาลากำลังขึ้นจากตรง reptilian ตรงนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนของเราแล้วกำลังจะสร้างบางอย่างในตัวของเราให้มันเกิดพฤติกรรมบางอย่างเพราะว่าอย่างนี้ ความรู้สึกอารมณ์เราไปจะมันเกิดจากความคิดพอความคิดเกิดความอารมณ์แล้วจะส่งต่อพฤติกรรมต่างๆมันจะทำให้บางอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่เราก็ไม่ได้คาดคิดเนาะหลายเรื่องราวที่เราดูในข่าวหลายเรื่องราวที่เราฟังหรือหลายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแค่อารมณ์ชั่ววูบนิดเดียวตรงนั้นนิดเดียว มันเกิดการตัดสินใจผิดพลาดนิดเดียวเองค่ะเพราะจริงๆมันไม่ได้เป็นความตั้งใจจริงๆมันเป็นความที่แบบว่ามันอยู่ในช่วงที่จุดพีคพอดีนะคะดังนั้นสิ่งที่ในการที่จะดูแลอารมณ์ของเราเนี่ยเป็นส่วนที่ก็เรียกว่าสำคัญสำหรับการเดินทางเอ่อเขาเรียกว่าไม่ให้เกิดบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่พึงประสงค์หรือบางสิ่งอย่างที่ทำให้เกิดความ กระบกระอ่วนหรือ อ่าถ้าแค่อยู่กับไม่ได้เป็นอ่าเขาเรียกภัยต่อคนอื่นมันก็จะไม่ไม่เยอะอาจจะมิตรภาพหรือบางอย่างเสียเงินเสียงานบ้างแต่ถ้ามันไปก่อส่งผลต่อการทำร้ายผู้อื่นหรือไปทำร้ายสถานที่หรือไปทำอย่างอื่นก็จะส่งผลทำให้ เขาเรียกว่ามันอาจจะมีอะไรที่ร้ายแรงมากกว่านั้นนะคะเดี๋ยวก่อนจะขึ้นเคล็ดลับขอทักทายท่านผู้ฟังนิดนึงนะคะโอ้ยพี่รักมาแล้วขอบคุณมากค่ะอาจารย์คุณพี่เจี๊ยบบอกสวยจังขอบคุณมากค่ะคุณครูเจี๊ยบเป็นคุณครูที่สวยที่สุดตอนนี้นะคะโดดเด่นมากๆน่ารักที่สุดนะคะแล้วแถมแบ่งปันความเขาเรียกงดงามมาให้ลูกศิษย์ด้วยนะคะค่ะ เราไปเรื่องของสามเคล็ดลับการจัดการอารมณ์ในในตรงนี้ที่ฉันจะเขียนไว้เยอะมากขอนิดโชว์นิดนึงนะคะคุณไปดูได้อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะสิบเอ็ดเคล็ดลับทะยานสู่ความมั่งคั่งในยุค next normal อยู่หน้าหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดอยู่อยู่ในบทที่หกโลกใหม่กับอารมณ์ใหม่กับโลกใบใหม่ เคล็ดลับที่หนึ่ง ที่จะทำให้ ท่านกลับเข้ามาอยู่ตัวเองเร็วขึ้น ให้ท่านเตือนสติทุกครั้ง ว่าเมื่อเราเกิดอารมณ์บางอย่างโดยเฉพาะอารมณ์โกรธ อารมณ์เสียใจหรืออารมณ์จริงอารมณ์โกรธมันจะเป็นชั่ววูบแต่ถ้าอารมณ์เสียใจกับอารมณ์หลงอันนี้จะนานนะคะถ้าในภาษาของ แพทย์ทางอายุรเวชจะลงเรื่องของพวกธาตุแพทย์ไทยด้วยค่ะอายุรเวชจะลงทางธาตุน้ำธาตุอะไรซึ่งจะ ซึมลึก เชื่องช้าแต่อยู่นานแต่ถ้าอารมณ์โกรธมันเป็นธาตุไฟมันจะกระพือแล้วนึกถึงนึกถึงไฟดวงใหญ่ว่าเอ่อคือคือถ้าเราข้อที่หนึ่งข้อหนึ่งก่อนว่าเรารู้จักว่าเราอารมณ์เป็นยังไงซึ่งเปรียบเทียบให้กับอารมณ์แรกคืออารมณ์โกรธ อารมณ์นี้จะเปรียบเหมือนธาตุไฟซึ่งมันจะเขาเรียกว่ามัน มันก็มันกระโจนขึ้นมามันเห็นชัดจริงๆอารมณ์โกรธอ่ะถ้าเราดูรู้จักมันเราจะใช้มันได้แล้วมันไม่น่ากลัวเท่ากับอารมณ์ซึมลึกอย่างธาตุน้ำอารมณ์หลงอะไรเงี้ยมันจะคือเวลาหลงมันหลงนานนะคะที่บอกว่าบางอย่างความรักทำให้คนตาบอดเป็นต้นนะคะในคำโบราณ เรามาดูเรื่องอารมณ์กันนะคะตรงอารมณ์ที่บอกว่าอารมณ์โกรธง่ายสุดนะคะจริงๆง่ายสุดนะคะอาจจะอันตรายแต่ง่ายสุดตรงนี้ถ้ามันเกิดขึ้นหรืออารมณ์หงุดหงิดอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ไม่พอใจอารมณ์ไม่ที่แบบรู้สึกว่าตึงหงิดตึงหงิดตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกเป็นลูกเป็นขั้นเบื้องต้นเบื้องต้นของการก่อขึ้นถ้าถ้าคุณไม่ได้จับมันหรือไม่ได้เข้าใจมันไม่ได้ติดเลเบลของมันมันจะค่อยๆจับไอ้หงุดหงิดนิดๆรำคาญหน่อยๆไม่ชอบใจเล็กๆจะส่งผลถึงอารมณ์โกรธซึ่งจะอาจจะระเบิดบางอย่างถ้าคุณไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจเอาไว้มันจะก่อให้เกิด บางอย่างที่เป็นภัยต่อตัวเองทั้งและผู้อื่นและสังคมและเช่นเดียวกัน ดังนั้น เราให้เราคิดว่านะคะให้จินตนาจินตนาการตามดิฉันนะคะว่าเราเหมือนเราพกเทอร์โมมิเตอร์ติดกระเป๋าไว้นะคะว่าเฮ้ยอารมณ์กับเทอร์โมมิเตอร์เราติดคู่กันเมื่อเราไปที่ไหนโดยเฉพาะบางที่ที่เรารู้ว่าในการ meeting นี้อาจจะมีคนที่แบบว่าพูดไม่ถูกหูอ่าพูดไม่ถูกหูและไม่ถูกใจบ้างนะคะหรือในบางที่ที่เราต้องไปเจอสถานการณ์บางอย่างซึ่งจริงๆดิฉันว่าทุกท่านรู้ทุกท่านก็พอจะรู้ว่ายกเว้นบางอย่างที่มันฉุกเฉินจริงๆแต่โดยภาพรวมทั่วไปท่านจะรู้ ให้ท่านคิดว่าท่านพกเทอร์โมมิเตอร์ติดไปเมื่อพกเทอร์โมมิเตอร์ติดไปเนี่ยเมื่อเกิดอะไรขึ้นให้ใช้เทอร์โมมิเตอร์อันนั้นมาวัดอารมณ์ตัวเองก่อนมาวัดอารมณ์ตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณมีเทอร์โมมิเตอร์คุณจะเอามาวัดแต่ถ้าคุณลืมนึกนี่เป็นอ่าเขาเรียกใช้การใช้จินตนาการนะคะ ว่าถ้าคุณไม่ได้รู้ว่าคุณมีอะไรพกกลับมาคุณก็จะอารมณ์มันจะเลยไปเลยไปเลยนะคะแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมีเทอร์โมมิเตอร์ติดตัวเทอร์โมมิเตอร์วัดอารมณ์ติดตัวมาฉันต้องวัดอารมณ์ฉันก่อนนี่เป็นกุศโลบายเล็กๆของการที่จะให้เข้าใจว่า ทำยังไงเนี่ยที่จะ ทำยังไงที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจ ทำยังไงให้คุณเข้าใจรู้จักตัวเองมากขึ้นนี่คือเป็นกุศโลบายเป็นกลเพื่อเป็นใช้จินตนาการมากกว่านะคะจินตนาการนะคะซึ่งตัวจินตนาการเนี่ยดิฉันจะเขียนหนังสือเล่มที่สามนะคะอันนี้มีชีวิตดั่งใจไม่ต้องไปดาวอังคารจะอยู่ในการฝึกฝึกเหมือนที่ตะกี้คุณครูเจี๊ยบเล่าว่าเราจะต้องฝึกบางอย่างใช้จินตนาการจริงๆจำเป็นนะคะ ดังนั้นให้จินตนาการว่าเราพกติดตัวไป เมื่อเราพกติดตัวไปเราจะรู้ว่าแล้วเราก็ตั้งตั้งอาจจะ mark นะใช้สูตรจิตวิทยา mark ว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าสมมติเราจะไปเจอสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะมีความเครียดนะคะ เดี๋ยวฉันจะต้องเอาโทมิเตอร์ฉันมาใช้ การที่เรานึกแล้วเราสั่งการไว้ก่อนในสมองของเราเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ในการสั่งการหรือการจูนจิตของเราว่าเฮ้ยถ้ามีอะไรฉันต้องเอาโทมิเตอร์มาก่อนเป็นการเบรกอารมณ์ของเราเป็นการเปลี่ยนจากฐานที่เรากำลังมีอารมณ์เนี่ยเปลี่ยนมาอยู่ฐานอื่นนะคะนี่คือเขาเรียกเคล็ดลับเล็กๆที่จะจะฝากมาในวันนี้ว่าที่ในข้อหนึ่งที่ติดเอ่อเขาเรียกว่าติดฉลากอารมณ์หรือวัดใช้โทมิเตอร์วัดอารมณ์ตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเรารู้ว่างานนี้ที่เราจะเปิดที่เราจะต้องไป พบปะสังสรรค์รอบเนี้ยเรามีคนที่เราไม่ชอบนะยกตัวอย่างนี่ยกตัวอย่างนะคะเป็นยกตัวอย่างว่าถ้าเรารู้สึกว่างานนี้ที่เราไปมันมีคนที่แบบพูดจาไม่เข้าหูอยู่เนี่ยคนเนี้ยเจอทุกครั้ง พูดไม่เข้าหูทุกครั้งเลยเอาติดเอาโทมิเตอร์ติดกระเป๋าไว้นะเออพอใส่กระเป๋ากระเป๋าใจนะคะไม่ใช่กระเป๋าจริงๆนะคะกระเป๋าใจนะคะพอใส่ไปปุ๊บเนี่ย เอ่อพอในงานมันมีโอกาสหรือในการประชุมหรือมันมีโอกาสเจออยู่แล้วพอเขาพูดปุ๊บเนี่ยก่อนที่เราก่อนที่สติเราจะไปไกลหรืออารมณ์เราจะไปไกลด้วยทัศนคติความเชื่อของเราเอาอารมณ์มาวัดก่อนเอาโทมิเตอร์มาวัดอารมณ์ก่อนว่าเฮ้ยตอนนี้อารมณ์ฉันอยู่ตรงไหนถ้าอารมณ์มันยังโอเคสบายๆอ่ะยังโอเคอยู่อุณหภูมิปกติถ้ามันเริ่มขยับ ตัวประหลอดนะคะค่อยขยับขยับขยับสูงขึ้น อันนี้แสดงว่ามันเริ่มแล้วมันเริ่มมาแล้วพีคมันเริ่มมาแล้ว เปลี่ยนฐานกายเลยค่ะเปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนอย่างที่อย่างคือไปเข้าน้ำไปล้างหน้าหรือกินกาแฟหรืออะไรก็ได้เปลี่ยนก่อนก่อนที่มันจะไปไกลนี่คือการเบรกอย่างสั้นๆในการที่เรารู้จักวัดอารมณ์ของตัวเองในข้อที่หนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าคุณทำบ่อยๆสิ่งอันหนึ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะเริ่มจำได้โดยจินตนาการของคุณโดยการฝึกของคุณตรงนี้แล้วตอนหลังคุณก็ไม่ต้องพกไปคุณก็จะกลายเป็นนิสัยของคุณซึ่งคุณสามารถจัดการได้นะคะนี่คือสิ่งที่เป็นเคล็ดลับเทคนิคเล็กน้อยที่จะฝากไว้นะคะ หรือว่า อีกอันหนึ่งถ้าสมมุติว่าคุณคุณฝึกบ่อยๆนะคะเวลาคุณไปเจอสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งเราไม่ได้เตรียมตัวเราไม่ได้ระมัดระวังหรือบางอย่างเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแต่การที่คุณทำบ่อยๆเนี่ยร่องน้ำในหัวใจร่องน้ำในบางอย่างของคุณเนี่ยมันจะโตขึ้น โตขึ้นนั่นสามนั่นหมายความว่าคุณสามารถเอาร่องน้ำนี้ไปจัดการกับเขาเรียกว่าความโกรธหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณได้หรือในตัวคุณได้อย่างดีขึ้นเพราะว่ามันเหมือนทิศทางการเดินของจิตค่ะเพราะปกติในร่างกายของเราเนี่ยโดยโดยตัวจิตถ้าพูดถึงหลักหลักของ เส้นเอ่อเขาเรียกว่าระบบของพุทธศาสนานะคะเราจะมีเรื่องของจิตกับเจตสิกซึ่งมันกระพริบแล้วมันติดเชื่อมกันอยู่ในถ้าในขันธ์ห้าก็จะเป็นตัวของนามนะคะตัวของนามตรงนี้ มันจะจดจำทุกอย่างที่คุณทำนะคะแล้วจะจดจำเข้าไปหนักถ้าคุณใช้มันซ้ำๆซ้ำๆนะคะซึ่งอันนี้ดิฉันจะเขียนไว้เรื่องของความทรงจำที่จะ ที่จะใช้จะทำยังไงใช้กับความทรงจำระยะยาวกับความจำทรงจำระยะสั้นเราจะใช้อย่างไรให้เป็นประโยชน์ดังนั้นดังนั้นถ้าเราฝึกเริ่มต้นจากการหยิบเทอร์โมมิเตอร์ไปกับเราบ่อยๆเนี่ยเราจะสามารถจัดการให้เรามีความทรงจำระยะยาวในกระบวนการวิธีการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้อย่างในเส้นทางที่มีประสิทธิภาพและมีคุณค่าและไม่อันตรายต่อต่อตัวเราด้วยและต่อผู้อื่นนะคะนี่คือลักษณะของการทำไมจำเป็นจะต้องมีเทอร์โมมิเตอร์ติดตัวติดใจของเรานะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะในเทคนิคข้อที่หนึ่งว่าความสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะที่คุณจะต้อง มีตัวเทอร์โมมิเตอร์ติดตัวติดใจคุณไปก่อนโดยใช้จินตนาการเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วเมื่อคุณใช้บ่อยๆจินตนาการจะกลายเป็นเนื้อเป็นตัวคุณคุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วล่ะค่ะนี่คือข้อที่หนึ่งซึ่งอยากให้ฝึกบ่อยๆการฝึกบ่อยเหมือนสัจธรรมสามนะคะการทำย้ำๆเริ่มจากเราเรียนรู้ทฤษฎีว่าต้องทำยังไงแล้วเราปฏิบัติพอปฏิบัติปุ๊บ เราจะได้ไปข้อที่สามปฏิเวทนะคะนี่คือจะไปเริ่มไปเทคนิคข้อที่สองนะคะแต่จะขอทักทายท่านผู้ฟังนิดนึงนะคะท่านผู้ฟังอ๋อคุณอาร์ตสวัสดีค่ะโอ้พี่นวลใหม่ขอบคุณมากๆให้กำลังใจทุกครั้งน่ารักมากๆพี่นวลขอบคุณนะคะสร้างอารมณ์แห่งความเป็นสุขนะคะก็คือพี่นวลบอกว่าแนวปฏิบัติดีๆตอนนี้ลูกอยู่ในวัยรุ่นตอนปลายนะคะพี่นวลบอกว่าต้องฝึกเป็นผู้ฟังเยอะๆค่ะเชิญชวนนะคะพี่นวลค่ะอยากให้มานะคะนิดนิดหนึ่งขอชวนนิดนึงนะคะคอร์สนี้คนฟังคนนะคะกำลังจะเปิดรับรุ่นที่สองนะคะอยากจะรับจริงๆรับได้ทุกวัยเลยนะคะรับมาแล้วเราจะปรับคอร์สถ้ามีหลากหลายก็จะได้อีกมุมมองหนึ่งถ้าเป็นวัยเดียวกันก็ได้อีกมุมมองหนึ่งเพราะเป็นกิจกรรมให้ปฏิบัติ แล้วก็ผ่านรอยยิ้มนะคะไม่น่าเบื่อผ่านรอยยิ้มนะคะค่ะก็ มีคุณอาจารย์อาจารย์ไพโรจน์อัครศรีวรนะคะขอบคุณมากอาจารย์แพทย์แผนไทยที่เก่งมากๆนะคะแล้วมีจิตสาธารณะที่ช่วยชาติศาสนาพระกษัตริย์นะคะอาจารย์มาให้กำลังใจขอบคุณมากโอ้พี่รัฐบอกว่าทรงผมดูอ่อนเยาว์มากค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่รัฐให้กำลังใจมากๆนะคะคุณครูเจี๊ยบบอกทำผมน่ารักค่ะสวยมาก <laughs> ขอบคุณมากค่ะเป็นกำลังใจนะคะนี่ช่างทำให้ <laughs> ค่ะขอบคุณมากๆน้องปุณนิสาน้องถานะคะบอกว่าสวัสดีค่ะคุณครูม้อยนะคะน้องถาเป็นเด็กที่น่ารักนะคะเป็นน้องแฝดกันไทยที่ที่นิสัยที่น่ารักแล้วจิตใจ มุ่งมั่นมีความกตัญญูสูงมากรักเรามากๆนะคะนี่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการที่สร้างพลังบวกให้เกิดอารมณ์สร้างสุขขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะขออนุญาตไปข้อที่สองข้อที่สองก็จะเชื่อมโยงกับข้อที่ข้อที่หนึ่งนะคะเพราะว่าในในการเล่าเรื่องราวสามเคล็ดลับอยากให้ทุกโปรเซสมันต่อเนื่องกันท่านเวลาท่านไปใช้ท่านจะเห็นผลและมีตัวดัชนีชี้วัดให้เห็นนะคะ อันที่สอง เมื่อท่านมีคอมพิวเตอร์ติดตัวไปแล้ว สิ่งที่สำคัญคือ ถ้า เราสามารถมีสติจนกระทั่งเรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรเนี่ยให้เราถามตัวเองว่าณสถานการณ์เดี๋ยวนี้ ฉันจะจัดการอย่างไรให้ดีที่สุดนะคะณสถานการณ์อย่างนี้ฉันจะจัดการอย่างไรให้ดีสุดณตอนนั้นนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าดีที่สุด มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำให้ perfect มันไม่เกี่ยวกันมันเกี่ยวแค่ว่าคุณตั้งใจทำให้มันดีที่สุดตรงนั้นคืออะไรณ moment ตรงนั้นณสถานการณ์ตรงนั้นณเหตุปัจจัยตรงนั้นณความรู้ทัศนคติและความเชื่อคุณณอยู่ตรงนั้น เพราะในทุกหลายเรื่องราวถ้าเรามองย้อนกลับไปเราจะพบว่าลองดูนะคะว่าเหมือนกันไหม เหตุการณ์ที่เรามองย้อนกลับไปในอดีตที่สมัยก่อนอาจจะเป็นสองปีหรือจริงๆเมื่อวานก็เป็นอดีตแล้วนะคะเมื่อวินาทีที่แล้วก็เป็นอดีตนะคะหรือเราจะเป็นเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วหรือสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ดูว่าบางอย่างที่เราทำไป เรา เราดูว่า เราทำตรงนั้นน่ะ เราดีที่สุดแล้วณตรงนั้นประสบการณ์ความคิดเรากับปัจจุบันนี่มันต่างกันมันไม่เหมือนกันอย่าไปเคลมตัวเองอย่าไปว่าตัวเองนะคะ ถ้าณตรงนั้นเรามีสติอยู่กับตัวแล้วเราก็คิดรอบคอบโดยสรตะแล้วก็ตรงนี้ตรงเนี้ยน่าจะ the best ดีที่สุดแล้วแล้วคุณทำขอให้คุณขอบคุณตัวคุณที่สำคัญขอบคุณตัวเองมันอาจจะไม่ได้ดีสุดมันอาจไม่ใช่ที่เป็นเขาเรียกว่า ดีมากๆหรือเป็น perfect เมื่อคุณมองย้อนกลับมาหลังจากคุณโตขึ้นอีกหนึ่งปีหรือสองปีหรือสามปีหรือเดือนหนึ่งหรือสองเดือนสองที่ก็ได้เพราะช่วงระยะเวลาที่มันผ่านเส้นเวลาที่มันผ่านตรงนี้ ความรู้ประสบการณ์ แล้วก็การการเข้าใจบางเรื่องมันต่างแล้วมันมันผิดแปลกไปจากเดิม มันไม่สามารถมาเปรียบเทียบกันได้ เพราะอะไรสิ่งนี้ที่อยากย้ำข้อที่สองมันสำคัญเพราะอะไรด้วยเพราะหลายเรื่องราวที่คนเราทำผ่านมาเมื่ออดีต เรามักไปจมอยู่กับมัน พอเราไปจมกับมันคืออะไร เราเกิดความเศร้าเสียใจเราเกิดการพูดคำหนึ่งที่จะพูดว่าเฮ้ยไม่น่าเลยไม่น่าทำแบบนั้นเลย ไม่น่าเลยนะพอมีคำนี้ปุ๊บเนี่ย อะไรที่เกิดขึ้นในหัวใจของท่าน ความเสียใจความห่อเหี่ยว ความหมดกำลังใจเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าคุณเกิดสิ่งนี้ขึ้นในหัวใจคุณปุ๊บเนี่ยถ้าในหลักแพทย์แผนไทยน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจคุณขุ่นมัวแล้วอ่ะ ในในคัมภีร์ในในพระไตรปิฎกก็เหมือนกันนะคะน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจคุณขุ่นมัวแล้วคุณไม่มีความสุขแล้ว ถ้าในทางจิตวิทยาตะวันตก หมายความว่า ความเป็น positive thinking หรือความคิดบวกคุณลดลงแล้วความสุขคุณลดลงแล้วเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นมันลดลงเมื่อคุณมองย้อนกลับไปอดีต มันทำให้การก้าวข้างหน้าของคุณอ่ะมันเริ่มเป๋ มันเซ เพราะหัวใจคุณไม่ได้ใสกระจ่างแล้วหัวใจคุณขุ่นมัวนึกออกไหมคะนี้หัวใจคุณขุ่นมัวเปรียบดังเหมือนกระจกที่มันขุ่นมัว เมื่อกระจกที่ส่องทางคุณหรือส่องตาคุณขุ่นมัว ก้าวที่คุณเดินคุณงง คุณไม่แน่ใจว่ามันซ้ายหรือมันขวานะคะดังนั้น อะไรก็ตามที่คุณทำไปแล้วนะคะ เอามันมาใช้เป็นประโยชน์ เอามันมาทำอะไรที่เป็นประโยชน์ซึ่งจะเป็นข้อต่อไปนะคะแต่ที่สำคัญณ moment ตรงนั้นนะคะ moment คุณต้องขอบคุณ ร่างกายของคุณของคุณขอบคุณหัวใจของคุณขอบคุณความเข้มแข็งคุณณวินาทีตอนนั้นนะคะณเสี้ยวตรงนั้นไม่ใช่ตอนนี้ตอนนั้นที่ผ่านมาถ้าคุณมองย้อนกลับไปไม่ว่ามันจะเกิดบวกหรือกดลบอะไรก็ได้ ถ้าคุณเมื่อคุณมั่นใจและดิฉันก็คิดว่าเป็นนะคะทุกคนทำดีที่สุดเพราะอันนี้คือสิ่งที่เป็นพุทธะเป็นสิ่งที่หัวใจทุกคนเหมือนกันทุกคนอยากทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและผู้อื่นในสังคมอยู่เสมอ บางครั้งมันอาจจะเกิดการไม่ perfect หรือไม่เต็มที่เพราะเรา มีความรู้หรือเรามีปัจจัยเสริมที่น้อยกว่าไม่เพียงพอไม่พร้อมเพรียง ไม่ต้องเสียใจ แค่เราคิดว่าณสถานการณ์ที่เราผ่านมาตอนนั้นหนึ่ง หนึ่ง สองที่หนึ่งก็ใน สองจุดหนึ่ง นะคะ สองจุดหนึ่ง เราขอบคุณมันเราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยฉันโคตรเก่งฉันทำได้ฉันผ่านได้นะคะข้อที่สองดึงตรงนั้น คิดว่า ฉันจะ ทำอะไรได้ดีทำอะไรได้เพิ่มขึ้นหรือทำอะไรได้สมบูรณ์ขึ้นณปัจจุบันที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะมาใช้ได้ซึ่งเข้ากับตะกี้ขัดปฏิเวทใช่ไหมนี่คือปฏิเวท คำว่าปฏิเวทสัจธรรมสามเป็นกระบวนการพุทธวิธีที่สุดยอดมากๆและคุณใช้ได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่สำคัญเมื่อคุณมองย้อนกลับไปอะไรที่เราทำได้ดีขึ้นอะไรที่เราสามารถจัดการกับมันได้ดีกว่าเดิมหรืออะไรที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ได้นี่คือสิ่งที่ คุณควรจะทำและเอามาใช้ประโยชน์ไม่ปล่อยจิตใจให้เราไปจมจ่อมกับตรงนั้นเพราะถ้าจิตใจเราจมจ่อมปุ๊บ มันส่งผลต่อสภาพร่างกายต่อสภาพองค์รวมต่อความหมองหม่นหรือความอะไรหลายอย่างนะคะซึ่งอันนี้ค่ะจริงๆตรงจุดตรงนี้ค่ะดิฉันเจอจากการไปโค้ชหลายๆคนเนาะดิฉันเจอทำให้ดิฉันสร้างหลักสูตรนี้เลยค่ะเนี่ยจริงๆมาจากการโค้ชต้องขอบคุณโค้ชชี่นะคะว่าซุปเปอร์ฮีโร่วัยเก๋านี่เกิดจากการที่ฉันไปโค้ช คนที่มีมีอายุนิดนึงหรือคนที่เคยเจอบางอย่างที่ที่มันผิดพลาดหรือเคยเจอบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่น่าพลาดเลย พลาดมากเรารู้สึกว่าจริงๆเนี่ยเขาเขาเขามาอยู่ตรงนั้นไงดิฉันเลยอยากจะดึงบางอย่างเขากลับมาดึงบางอย่างของความสุขเขากลับมาดึงไฟของความสดใสของความสุขเขากลับมาเพื่อที่ให้เขามาอยู่กับปัจจุบันตรงเนี้ยได้อย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งก็เลยเกิดคอร์สอันนี้ขึ้นมาในเดือนธันวานะคะก็ลองดูเผื่อท่านใดสนใจนะคะเรามาดึงไฟแห่งชีวิตของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนไปข้อที่สามขออนุญาตทักทายท่านฟังนิดหนึ่งนะคะค่ะ เอ่ออาจารย์พี่บอกว่าต้องพกคอมในใจสักเครื่องแล้วล่ะ <laughs> ใช่ได้เลยค่ะเอาคอมก็ได้ค่ะเอ่อคอมก็คงอาจารย์เดี๋ยวจะย่อลงนะคะเดี๋ยวจะไปสร้างคอมขนาดจิ๋วอยู่ในหัวใจอาจารย์พี่เลยนะคะค่ะ เอ่อคุณวิทยานะคะขอบคุณมากนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะค่ะอาจารย์พี่บอกว่ามาเรียนเถอะเชิงปฏิบัติใช้ได้จริงนะคะขอบคุณมากอาจารย์พี่เรียนคอร์สนี้ไปนะคะคุณฟังคนนะคะซึ่งเราจะต่อคอร์ส advance กันในคืนพรุ่งนี้นะคะอันนี้คือขั้นพื้นฐานนะคะซึ่งซึ่งอยากจะเชิญชวนท่านว่าเรามาฝึกดูมันเป็นสไตล์เซนสไตล์ที่คุณจะได้เอาไปใช้ประโยชน์จริงๆไม่ได้เป็นทฤษฎีแต่เป็นเชิงปฏิบัติมันจะเป็นปฏิยัติปฏิบัติและปฏิเวทจะเกิดขึ้นในชั้นเรียนและเมื่อคุณนำมาใช้สิ่งนี้จะก่อเกิดเป็นตัวเป็นตนของคุณนะคะคุณจะกลับเข้ามารู้หัวใจของคุณว่ามันน่ารักและมันน่าดูแลขนาดไหนนะคะค่ะ ค่ะเอ่อคุณ คุณกันไหมคะ นะคะคุณพระอาจารย์เวียนวินเลิฟนะคะขอบคุณมากค่ะน้องคันโสไหมคะขอบคุณมากนะคะมาให้กำลังใจนะคะค่ะเราไปเทคนิคข้อที่สามว่ามันคืออะไรที่สามเนี่ยคือสิ่งที่จะเชื่อมตรงต่อจากข้อที่สองนะคะข้อที่สามคืออะไร คือ การจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้น เอามาในทุกมุมมอง คืออะไรคือไม่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมุมมองที่เกิดขึ้นเรื่องราวเกิดขึ้นอาจจะเป็นบวกเป็นลบก็ได้นะคะสมมติดิฉันยกทั้งสองเคสดีกว่าให้ท่านผู้ฟังฟังท่านจะได้ไปใช้เป็นประโยชน์จริงๆอยากอยากมอบให้นะคะค่ะ ในที่หนึ่งกรณีที่ สามจุดหนึ่ง ที่กรณีที่มันเป็นบวกอันนี้จะง่ายกว่าเนาะถ้ากรณีสิ่งที่เราทำมาโอ้ยมันโคตรดีมากๆเลยมัน success มันประสบความสำเร็จ อันนั้นอะไรพอดิฉันพูดว่าโอ้ยโคตรดีมากๆโชคดีมากๆประสบความสำเร็จมากอะไรที่เกิดขึ้นในหัวใจของท่านผู้ฟังลองตอบตัวเองสิคะว่าเมื่อคุณพูดสิ่งนี้อะไรเกิดขึ้นในหัวใจคุณ การพองโต ความสุข ความมีกำลังใจความรู้สึกอยากทำอันนี้ค่ะมันคือ power ตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ในตัวทุกคนมันสร้างได้เรานำสิ่งนี้เรานำสิ่งนี้นะคะใช้เป็นจินตนาการที่ฉันบอกมีโทมิเตอร์อย่างนี้ค่ะคือสิ่งนี้เป็นการสร้างจินตนาการของตัวให้นึกถึงสิ่งนี้แล้วเอาไปทำสิ่งอื่นนี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเล็กในการสอนในการโค้ชคนนะคะซึ่งดิฉันเนี่ยจะเขียนถ้าอยากรู้มากเล่มนี้นะคะเรื่องของการจินตนาการไปดูเล่มนี้เลยมีชีวิตอย่างใจไม่ต้องไปดาวอังคารจะมีเทคนิคการใช้จินตนาการของคุณให้เป็นประโยชน์และมีคุณค่านะคะในเรื่องพลังบวกโอเค ต่อไป พลังลบ พลังลบหมายความว่าถ้าเกิด รอบนั้น การทำงานสิ่งนั้นเกิดบางอย่างที่มันอุบัติเหตุโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจเพราะชีวิตนี้ไม่มีใครตั้งใจให้เกิดความผิดพลาดแน่นอนนะคะแต่มันมีอุบัติเหตุ มันมีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่เราคาดไว้อ่ะแล้วกันนะคะอาจจะอะไรสักเรื่องหนึ่งนะคะ ตรงนี้ สิ่งที่สำคัญอย่าให้ สิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นสิ่งที่สูญเปล่าใช้สิ่งนั้นมาเป็นคัมภีร์ชีวิตใช้สิ่งนั้นมาเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณแล้วคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอันนั้นโคตรดีมากๆที่มันเกิดจากคุณทำให้คุณเก่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นดิฉันเองเอาดิฉันเองกันนะดิฉันก็เคยสอบบางอย่างที่ไม่ผ่านเนาะเรารู้สึกตอนนั้นรู้สึกใจแป้วเหมือนกันเนาะอุ้ยตั้งใจตั้งใจอ่านแล้วเยอะถ้าสอบไม่ผ่านอะ สิ่งนั้นเกิดขึ้นแป๊บพอดิฉันก็ตั้งสติเฮ้ยเดี๋ยวนะเราสอบไม่ผ่านเกิดจากอะไรดิฉันก็กลับมาติดฉลากอารมณ์ทันทีปุ๊บอ่ะติดฉลากอารมณ์เดี๋ยวนะเราสอบไม่ผ่านเพราะอะไรนะหนึ่งอ๋อไม่ไม่ได้อ่านเลยสองไม่ได้ทบทวนเลยสาม เราไม่ได้กลับมาจริงจังกับมันเต็มที่ในควรที่จะเป็นอันเนี้ยสมควรแล้วก็บอกเฮ้ยสมควรแล้วล่ะ สิ่งที่สำคัญคือทำอะไรเมื่อเรามีสติกลับมา อะไรที่เราจะทำดีขึ้นนี่คือข้อสองนะคะที่ฉันยกตัวอย่างฉันจะครบสาม สามลูปพอดีนะคะ สองเฮ้ยฉันจะทำอะไรดีขึ้นในสถานการณ์ตรงนั้น กลับไปย้อนข้อที่สามกลับไปย้อน step ตรงนั้นว่าเฮ้ยหน้า moment ตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทีละช็อตทีละช็อต ดิฉันรู้แล้วดิฉันก็กลับมาอ่านมากขึ้นทบทวนมากขึ้นฝึกมากขึ้น ก็ปรากฏว่าณ สอบรอบที่สองผ่านอย่างเรียบร้อยนะคะซึ่งก็สร้างความดีใจของให้ตัวเองก็ขอบคุณตัวเองนะบอกว่าเออเก่งมากๆเอ้ยเออดีอ่ะ รู้สึกขอบคุณตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจนะคะนี่คือ process ง่ายๆของการตรงที่ว่าเราต้องกลับสิ่งนั้นแล้วดิฉันก็คิดว่าเอ้ยถ้าวันนั้นฉันเกิดสอบผ่านเลยนะฉันก็คงลืมบางจุดบางเคล็ดลับที่จะเอาไปใช้ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะตอนดิฉันมาทบทวน ดิฉันก็กลับเข้ามาทบทวนได้แล้วดิฉันก็กลับมาเขียนเล่มนี้ได้เหมือนกันนะคะดิฉันก็เอามาใส่บางเทคนิคในเล่มนี้เหมือนกันในสิบเอ็ดเคล็ดลับทะยานสู่ความมั่งคั่งยุค Next Normal เป็นประสบการณ์จริงของตัวเองนะคะว่าเฮ้ยเอามาใช้ได้ไอ้วิธีนี้แหละใช้ได้ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าในกรณีที่เป็นลบ คุณกลับไปมองและใช้ process ข้อหนึ่งข้อสองที่สามที่ฉันกล่าวมาสามเทคนิคสามกระบวนการนี้นะคะกลับไปย้อนดูแล้วเอามาใช้ประโยชน์คุณจะพบว่าไม่ว่าเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมันคือคัมภีร์ชีวิตคัมภีร์ที่น่าสนใจแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขเมื่อมองย้อนกลับไปทุกๆครั้งนะคะนี่คือสิ่งที่ น่าสนใจและอยากจะลองฝากท่านผู้ฟังนะคะลองทำดูลองดูนะคะถ้ายังรู้สึกว่ายากติดขัดตรงไหนมากับดิฉันนะคะดิฉันขอเป็นผู้นำทางพาไปในจุดไฟแห่งชีวิตของคุณให้ลุกโชนอีกครั้งหนึ่งนะคะด้วยกำลังใจบางอย่างด้วยอะไรที่คุณมีอยู่ในตัวคุณอย่างมากมายนี่คือสิ่งที่อยากจะนำพาแล้วก็ลองฝากไปดูว่าถ้าเราใช้เทอร์โมมิเตอร์ติดตัวเรานะคะตั้งแต่วันนี้เรามีเทอร์โมมิเตอร์ด้วยกันนะคะเดินทางด้วยกัน แล้วก็ค่อยๆสร้างร่องน้ำของอารมณ์ สร้างร่องน้ำของความเข้าใจและปิดฉลากอารมณ์ได้ แล้วก็มาจัดการกระบวนการต่างๆ ที่จะทำให้เขาเรียกว่า อะไรที่เราจะทำได้ดี และอะไรที่เราสามารถเอามาใช้ไม่ว่ากรณีบวกและลบ อันนี้ขอลิงก์ไปทางพุทธศาสนานิดนึง เพราะมันเกี่ยวกัน ในพุทธศาสนาท่านมักบอกเสมอว่าให้เราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับณปัจจุบันขณะ ถ้าถ้าเรา ไปอยู่ข้างหลังมาก ไปอยู่ในอดีตมาก เราจะจมจ่อม หรือถ้าเราอยู่กับอดีตที่มีความสุขมาก เราจะฟูจนเราลืม และเราตั้งอยู่ในความประมาท นั่นหมายความว่าถ้ามีอะไรเกิดอุบัติเหตุคุณทันที คุณจะรับสภาพนั้นไม่ได้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่พุทธศาสนาเตือนไว้ แล้วก็สอนไว้ พุทธองค์ทรงสอนไว้ หรือถ้าคุณอยู่กับอนาคตมากเกินไป บางครั้งมันมีการปรับเปลี่ยน คุณจะลืมสิ่งที่คุณจะทำ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำวันนี้ ปัจจุบันวันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือหลักคำสอนของพระองค์ที่ท่านทรงสอนไว้นะคะ และที่สำคัญวันนี้นะคะค่ะคุณคุณครูเจี๊ยบบอกว่าคนฟังคนต้องเรียนมากๆนะคะ ขออนุญาตโชว์คอร์สอีกนิดนึงนะคะคอร์สนะคะ คนฟังคนนะคะ เราจะเปิดรุ่นที่สองในเร็ววันนี้นะคะ แต่ถ้าท่านใดสนใจก่อนรบกวนติดต่อมาที่ inbox ดิฉันเลยนะคะ คือถ้าได้จำนวนคนดิฉันไม่ต้องการคนเยอะ เพราะว่าเป็นวิชาที่ปฏิบัติจริงๆ วิชาที่ต้องใช้การสังเกตและ concentrate คือใช้สมาธิมากๆ รับจำนวนไม่เยอะจริงๆนะคะ แล้วอยากให้ทุกที่สำคัญดิฉันอยากให้ทุกท่านได้ประโยชน์เอากลับไปใช้ได้จริง นั่นคือสิ่งที่เป็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นของฉันที่อยากมอบให้ ฉะนั้นถ้าบางท่านอาจจะเป็นกลุ่มตามมหาลัยหรือตามกลุ่มสถาบันหรือที่ทำงานก็ได้จำนวนคนไม่เยอะสิบคนนิดๆก็พอแล้วนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้สมาธิแล้วใช้ในการจับแล้วอยากให้ท่านได้เป็นจริงนะคะค่ะ ตรงนี้สุดท้ายดิฉันก็ขอฝากอันนี้นะคะ เรื่องของอารมณ์วันนี้จะอยู่ในแก้วสมบัติห้าพลังเสือของคุณพ่อดิฉันเองนะคะท่านได้กล่าวในหนึ่งพลังข้อที่หนึ่งในสุขภาพห้าอท่านมีเขียนไว้ห้าพลังนะคะดิฉันได้พูดในรายการทำในใจช่องสามนะคะ วันที่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ท่านมีเขียนไว้หนึ่งข้อหนึ่งข้อย่อยของพลังห้าเสือคือเรื่องของอารมณ์ ดังนั้นอารมณ์สำคัญเสมอ ถ้าคุณใช้อารมณ์ของคุณให้เป็นประโยชน์ คุณจะ ได้คัมภีร์ชีวิตอีกหนึ่งคัมภีร์ในตัวคุณแล้วก็ในหัวใจคุณก็จะอิ่มเอมด้วยความสุขมากมายนะคะค่ะ วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ให้กำมาให้กำลังใจแล้วก็เขาเรียกว่ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ เราเจอกันใหม่ในวันพุธนะคะ วันพุธหน้า วันพุธที่ถึงเนี่ยค่ะ ประมาณสักสองทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะ จะได้ไม่ดึกกันไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันพุธค่ะ สวัสดีค่ะ